กลายเป็นดราม่าร้อนแรงที่ถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายจากกรณีมีการแชร์คลิปรายการนินทาประเทศไทยซึ่งเป็นรายการของน้าเน็กมีผู้จัดรายการสี่คนคือน้าเน็กดีเจหมึกวิโรจน์ไดแดน่าและทิพย์ไพรวัลย์มาร่วมพูดคุยกันในประเด็นต่างๆในสังคมแต่ก็มีกระแสกดดันจากโซเชียลหลังจากทางเพจน้าเน็กได้โพสต์โปรโมทคอนเทนต์นินทาประเทศไทย อี พี ใหม่ปรากฏว่ามีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากส่วนหนึ่งบอกว่าจะไม่ติดตามรายการถ้าทิพย์ไพรวัลย์มาออกจนกระทั่งถึงตอนจัดรายการสดทางรายการก็พูดคุยถึงประเด็นนี้โดยน้าเน็กได้เปิดพื้นที่ให้ทิพย์ไพรวัลย์เคลียร์ระบุบางช่วงเอาไว้ว่าทิพย์ไพรวัลย์บอกว่าผมจะไม่แขวนใครถ้าไม่มาแขวนผมก่อนมาบอกให้ผมห้ามแขวนก็ไม่แฟร์กับผมถามว่าคนผิดหวังกับคอนเทนต์ที่เปลี่ยนไปคุณมีคำอธิบายยังไงผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนผมเป็นแบบนี้มาตลอดส่วนเรื่องจุดยืนและตัวตนของคุณจริงๆเป็นยังไงทิพย์ไพรวัลย์บอกว่าผมจะเป็นตัวตนของผมที่มันหลากหลายและเป็นอย่างที่คนคาดไม่ถึงผมเป็นในแบบที่ผมเป็นผมเคารพทุกการ unfollow แต่ผมขอรักษาพื้นที่ผมไว้สำหรับคนที่ยังโอเคอยู่ชีวิตมันต้องหลากหลายสิหลังจากอธิบายเสร็จทิพย์ไพรวัลย์ก็ขอลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการร่วมกับน้าเน็กทันทีพร้อมทั้งเดินออกกลางรายการซึ่งเรื่องนี้น้าเน็กบอกว่าไปไม่เป็นเหมือนกันเพราะตลอดชีวิตการเป็นพิธีกรยังไม่เคยเจอใครลาออกกลางรายการแล้วลุกไปแบบนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาใครมาทำแทนแต่คนที่ทำหน้าที่ในรายการนี้ต้องเป็นคนที่ดูเปิดใจให้เพราะรายการนี้พูดถึงเรื่องปากท้องและความเป็นไปในสังคมถ้าคนดูมีปัญหากับตัวบุคคลที่มาถ่ายทอดก็จะทำให้สารส่งไปไม่ถึงและผิดเจตนารมณ์ของรายการต่อมาทิพย์ไพรวัลย์ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งย้ำว่าตนเองนั้นได้แจ้งกับน้าเน็กแล้วว่าต้องการเข้าไปอำลาทุกคนผ่านรายการดีกว่าเงียบหายไปเฉยๆระบุบางช่วงตอนว่าผมอยากให้น้าเน็กพูดและพูดด้วยความสัตย์คำจริงว่าก่อนเข้ารายการผมได้แจ้งน้าเน็กอย่างชัดเจนและครบถ้วนอย่างตรงไปตรงมาก่อนหรือไม่ว่าระหว่างการที่ผมขึ้นรถกลับห้องและหายไปเงียบๆจากรายการเลยกับการที่ผมเข้ารายการแล้วผมได้อำลาทุกคนพร้อมทั้งชี้แจงเรื่องของตัวเองอย่างเปิดใจผมเลือกแบบไหนแบบไหนที่ว่าก็คือแบบหลังล่าสุดทิพย์ไพรวัลย์ได้ออกมาชี้แจงผ่านหน้าเพจอย่างต่อเนื่องยังคงยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ได้ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อนถึงแม้จะมีคนเลิกติดตามไปก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดอะไรผมมีหลักคิดของผมแค่ว่าถ้าสิ่งที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้หรือสิ่งที่ผู้คนผิดหวังในตัวผมไม่ได้เป็นในสิ่งที่เกิดจากการที่ผมไปทำร้ายหรือทำลายความปกติสุขในชีวิตของใครผมมีสิทธิ์ที่จะเป็นหรือมีสิทธิ์ที่จะเลือกมันได้วันหนึ่งแม้ต่อให้ผู้คนเลิกติดตามและเลิกสนใจผมกันหมดผมก็คิดว่านั่นก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดอะไรและมันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาผมจะยอมรับนะครับและผมไม่เสียใจในการมีชีวิตผมสนใจแค่ว่าผมทำอะไรผิดต่อคนอื่นหรือเปล่าผมสร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้กับชีวิตของใครบ้างไหม ซึ่งแม้ถึงตอนนี้ผมก็ยังยืนยันกับตัวเองว่าผมไม่ได้ทำอะไรที่ว่านั่น ชีวิตผมผมไม่ได้ต้องการแค่การทำอะไรก็ได้เพื่อให้ถูกใจคนอื่น หรือทำตามที่คนอื่นต้องการเพื่อแลกกับงานหรือแลกกับเงิน ผมดีใจนะครับ ถ้าผมได้ใช้ชีวิตในแบบของผมเอง แม้ชีวิตที่ว่านี้จะทำให้ผมต้องกลับบ้าน ซึ่งก็อยากกลับมากแล้วเต็มทีเพื่อไปอยู่กับพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่ผมรักตามอัตภาพอย่างที่ควรจะเป็น ปลอผมตอบกลับทุกคนที่ถามผมเหมือนกันหมดว่าผมไม่ได้ต้องการทำงานในวงการที่ผมยังรับงาน ซึ่งก็ต้องขอบคุณที่มีงานให้รับ และเลือกอยู่กรุงเทพ เพราะผมเห็นว่าได้อยู่ใกล้แม่ เพราะแม่เองก็ยังต้องรักษาตัวที่กรุงเทพเหมือนกัน ผมพูดกับแม่ทุกครั้งว่าหายแล้วกลับบ้านเรานะ ไปทำอะไรก็ได้เล็กๆ แต่ได้อยู่บ้านด้วยกัน และจากการตรวจสอบในเพจทิดไพรวัลย์กลับพบว่ายอดกดถูกใจเพจจาก สาม ล้าน ตอนนี้ลดลงอย่างรวดเร็ว อัปเดตล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สองล้านสามแสนคน